สวัสดีครับนานาคนมักหาอยากหากินทุกคนมื้อนี้บ่าวอีสานก็สิมาแนะนำนะครับสำหรับ มือใหม่ที่เพิ่นบ่ฮู้เลยว่าตอกติวหรือตอกเนื้อมันคืออิหยังนะครับเพราะว่าหลายคนเพิ่นทักมา เพิ่นเคยซื้อตอกไป แต่ผมถามว่าเป็นตอกติวหรือตอกเนื้อเพิ่นบ่ฮู้นะครับก็จุดนี้ก็ระวังนะครับสำหรับคนที่บ่ฮู้ยามเฮาไปซื้อเพิ่น นะพยายามเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิถืกเขาตั๋วขายเด้แต่ส่วนมากก็สิบ่มีดอกนะครับคันว่าติวก็คือติว คันว่าเนื้อก็คือเนื้อบ่แม่นว่า เบิ่งบ่เป็นบ่ฮู้เบิ่งให้แน่นะครับลางเทื่อเพิ่นเอาตอกเนื้อมาขายให้แล้ว เป็นราคาตอกติวเนี่ยมันสิเสียหายนะครับก็มาเตือนนำแต่ว่าส่วนมากก็สิบ่มีดอกนะครับเป็นจรรยาบรรณของคนที่เพิ่นเฮ็ดตอกน่าจะบ่มีนะแต่ว่าที่เพิ่นถามที่ผมถามว่าเอาตอกติวหรือตอกเนื้อบ่ฮู้นะครับเบิ่งบ่เป็นนะสำหรับคนที่ฮู้แล้วนะเลื่อนผ่านก็ได้ครับเพราะว่าผมมาเฮ็ดคลิปสำหรับคนที่เพิ่นบ่ฮู้อีหลีนะคนบ่ฮู้บ่ฮู้เลยนะครับขนาดทางหนูก็ยังบ่ฮู้ก็มีนะครับที่ผมเคยเห็น นะครับก็มาบอกนะครับวิธีเบิ่งตอกติวนะครับคำว่าตอกติวก็คือเห็นหมองนี้บ่เห็นหมองนี้บ่ครับนะที่เป็นเปลือกไม้นะที่เอิ้นง่ายๆเอิ้นตรงตัวเลยก็คือ ตอกเปลือกไม้นะครับที่เป็นส่วนข้างนอกของไม้ไผ่นะแต่ว่าเฮาสิขูดออก เฮาสิขูดออกสิบ่เอาผิวหมองนี้มันนะครับเฮาสิขูดให้มันเรียบๆนะครับแล้วก็ตอกเนื้อหรือว่าตอกใต้ติวสิเป็นส่วน เนื้อมันเลยนะครับคือ เอาติวมาจักเอาแต่ติวเลยนะของผมสิเอาแต่ติวล้วนๆแล้วก็สิ ใต้ติวกับพ่อใต้ติวนะครับ คันมันเขียวๆ คันมันเขียวๆจังซี่นะเฮาสิเบิ่งออกเฮาสิเบิ่งง่ายนะครับเฮาสิฮู้เลยว่าเปลือกไม้กับเนื้อไม้สิเป็นจังไดคันเขียวๆแบบนี้เฮาสิเบิ่งง่ายแต่คันมันแห้งคันไม้แห้งเฮาสิเบิ่งจังไดลางหาเพิ่นเฮ็ดแห้งๆมาแล้วเฮาบ่ฮู้ นะครับวิธีสังเกตเลยก็คือ ตอกติวนี่คันไม้มันแห้งแล้วมันสิสีเป็นคือกันแหละกับตอกเนื้อแต่ว่า ข้างนอกมันเนี่ย ผิวข้างนอกมันเนี่ยมันสิเรียบนะครับมันสิบ่มีเส้นไหมเลย นะครับไอ้นี่ของผมนะอันนี้คือของผมมันสิเรียบเลยนะพอจับเบิ่งเนี่ย ผิวไม้ข้างนอกเนี่ยมันสิเรียบเลย มันสิบ่สากนะมันสิบ่สากคือติวนะมันสิเรียบคือเปลือกไม้จังซี่เลยอันนี้คือตอกติวนะส่วนตอกเนื้อ เบิ่งจังไดก็ฮู้นะมันสิเป็นเส้นไม้มันสิเป็นลายไม้ของมันเลย นะครับนี่คือตอกเนื้อนะคันผู้ใดบ่ทันได้ฮู้ก็เอาไปเบิ่งนำ คันมันคันไม้แห้งแล้วเฮาจับเบิ่งก็ได้ว่ามันเรียบบ่ นะมันสิเรียบแบบ เปลือกไม้นั่นละเปลือกไม้ไผ่เนี่ยนะครับเฮาน่าจะฮู้เนาะเนี่ยแล้วก็ส่วนมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่นเข้าตอกติวคือ เพิ่นสิเอาเปลือกไม้หันออกข้างนอกเพิ่นสิเอาเปลือกไม้นี่หันออกข้างนอกนะแล้วก็เอาเนื้อไม้หันเข้าข้างในนะสิน้อยหน่อยที่จะเอาติวหันเข้าแล้วเอาเปลือกไม้หันหันออก นะครับอ่าพยายามจินตนาการไปนำเด้อเพราะว่า ยามมันบานเนี่ย คันใบมันหุบมันสิหุบเข้าจังซี่นะครับคันคันเอาเปลือกไม้ออกมันสิหุบเข้าจังซี่แต่คันหันเปลือกออกน่ะคันหันเปลือกเข้าน่ะใบมันสิบานออกจังซี่นะครับอันนี้คันมันหุบเข้าแสดงว่าเพิ่นเอาเนื้อไม้เนี่ยเนื้อไม้เนี่ยเข้าข้างในจังซี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นสิหันเข้าแบบนี้ นะครับแล้วเราจับเบิ่งข้างนอกจั่งซี้นี่เราจับเบิ่งเนี่ย มันสิเรียบ มันสิเรียบแบบแทบสิบ่เห็นเส้นไม้เลยนะคันผู้ใดที่เพิ่นเอาติวล้วนๆเฮ็ดแต่ก็สิมีอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นขูดติวออกแทบสิเบิดเฮาสิแนมเบิ่งแทบสิบ่ออกว่าเป็นตอกติวหรือตอกเนื้อมันสิมีติดติวนิดเดียว ตัวนั้นคือกันกันใบมันหุบเข้านะครับกันใบมันหุบเข้า เพราะว่าคัน คันเฮาเอาแต่ติวเลยนะใบมันสิหุบเข้าแห้งนะครับเพิ่นก็อาจจะกัน เหลาขูดติวออกเหลือติวหน่อยๆเหลือเนื้อหลายๆอันนั้นก็เทคนิคไผเทคนิคมันนะครับแต่สุดท้ายมันก็เป็นตอกติวคือเก่าเพราะมันมีติวติดอยู่แต่ของผมเนี่ยสิเอาแต่ติวล้วนๆเลยนะครับคันของผมมันสิเบิ่งง่ายก็คือ มันสิเรียบเลยนะนะถ้าจับเบิ่งจังซี่เฮาหูดเนี่ยบ่ต้องย้านบาดมือเลยครับเนี่ยคันเป็นตอกติวเนี่ย มันสิเรียบไปเลยเพราะมันมีแต่เปลือกไม้นะ ของผมนะสังเกตเบิ่งพยายามเบิ่งนะครับบ่แม่นว่า ซื้อตอกนะครับเขาถามเอาตอกติวหรือตอกเนื้อจังซี่บ่ฮู้ นะครับเข้าใจอยู่คนบ่ฮู้คือบ่ฮู้นะก็คันเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิฮู้เลยว่า คันซื้อไปแล้วสังเกตเบิ่งว่า มันมีติวติดบ่นะครับส่วนมากเขาสิเอาเปลือกไม้นี่หั่นออกนะเฮาจับเบิ่งจังซี่เนี่ยเฮาลูบเฮาลูบเบิ่งจังซี่ เนี่ยลูบเบิ่งจังซี่เนี่ยมันสิเรียบเลยนะครับเรียบแบบ เรียบแบบบ่มีเสียนบ่มีหยังเลยเพราะว่าเปลือกไม้นะมันบ่แม่นเสียนมันสิบ่มีเสียนเลยนะครับ ส่วนตอกเนื้อมันก็สิเป็นเส้นของมันเลย นะเบิ่งใกล้ๆนะครับ มันก็สิเป็นเส้นจังซี่เลยบ่ฮู้ในกล้องเห็นบ่เนาะ นะมันก็สิเป็นเส้นจังซี่เลยส่วนเปลือกไม้มันก็เป็นเรียบๆจังซี่ นะมันสิเป็นเรียบๆจังซี่เลยง่ายๆนะครับสังเกตเบิ่งคนบ่ฮู้บ่ฮู้อีหลี คันคนฮู้แล้วก็เลื่อนผ่านก็ได้นะครับอันนี้ผมมาบอกคนบ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่าวอีสานคือมาเฮ็ดคลิปง่ายๆแบบนี้นะผมบอกเลยว่า คนบ่ฮู้คือบ่ฮู้อีหลีแต่จะถามว่าพี่ทางหนูเป็นยังไงครับแนะนำหน่อยจังซั่นก็มีนะครับกับทางหนูกับทางปูก็บ่คือกันอีกกับ ก็ต้องแนะนำนะครับสำหรับคนมือใหม่อีหลีสำหรับน้องๆที่เพิ่นกำลังอยากหาอยากหากินนะครับสนับสนุนพยายามเบิ่งดีๆบ่แม่นไปถือเขาตั๋วขายเด้แบบนี้บ่เอา นะครับก็พยายามเลือกเบิ่งตอกติวกับตอกเนื้อเพราะว่าตอกติวน่ะบอกเลยว่าราคามันสิสูงกว่าตอกเนื้อเพราะว่า ไม้ป้องหนึ่งเนี่ยลางเที่ยเฮ็ดได้ข้างหนึ่งก็มี คู่หนึ่งก็มีนะครับเพราะว่าส่วนสิได้เนี่ยเพิ่นเหลาออกมาเนี่ยลางเที่ยมันก็เสียวแหน่ลางเที่ยมันก็ขาดออกไปแหน่ส่วนสิได้ติวมันก็ยากแหน่แล้วก็มันเปลืองไม้พร้อม มันบ่คือตอกใต้ติวนะครับตอกใต้ติวมันสิใช้ได้หลายแต่ว่าตอกติวเนี่ยเต็มที่นะคู่หนึ่งข้างหนึ่งนะครับไอ้คู่หนึ่งเนี่ยใส่ไม้ป้องหนึ่งเลย นะครับก็ฝากไว้นำครับผมมื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะครับมาบอกตอกติวกับตอกเนื้อเบิ่งจั่งใดสังเกตจั่งใดผู้ใดมียังบ่ฮู้ว่าเป็นตอกอิหยัง นะครับก็เอาไปเช็คเบิ่งนะตอกติวมันสิเรียบๆดอก ถ้าจับเปลือกมันเบิ่งสิเนี่ยเฮาสิฮู้แล้วมันสิเรียบๆเลย นะแล้วมันก็สิบ่ค่อยมีเส้นไม้มันสิบ่มีลายไม้นะเพราะมันเป็นเปลือก คันบ่ว่าอาจารย์เพิ่นขูดออกแบบหลายๆอีหลีและติดติดติวนิดเดียว นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันก็ฝากไว้นำครับผมตอกนักรบ มื้อนี้ก็ส่ง สิบกว่าคู่นะครับก็เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งก็มาฟังเสียงกันอันนี้เป็นตอกเนื้อนะครับผม ล่มเด้อมื้อนี้ นะก็สั่นง่ายนะสั่นง่ายแต่ว่าง่ายของแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับอยู่ที่การฝึก ตอกคู่เดียวกันแต่ว่าสั่นบ่เป็นกับบ่บ่คือกันนะครับเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นเขย่านะครับ อันนี้เขาเอิ้นเขย่า อันนี้เขาเอิ้นสั่นนะครับผมเล่นคอเก่ง เล่นคอ อันนี้ก็อยู่ที่การฝึกครับผม ตอกติวก็คือกัน อันนี้เขาเอิ้นเขย่านะครับ อันนี้เขาเอิ้นสั่น อ่าก็เอาไปปรับใช้กันครับผมสำหรับคนที่ยังมือใหม่อยู่ ส่วนอาจารย์ท่านใดที่มีเทคนิคหลายๆก็คอมเมนต์มาบอกได้นะผม ก็บ่แม่นว่าเก่งบ่แม่นว่า เก่งแบบสุดยอดเป็นระดับอาจารย์นะ ผมก็ต้องเรียนรู้ออกไม้ทุกเทื่อต้องมีประสบการณ์ทุกเทื่อนะครับบ่แม่นว่า โอ้บักนี้มันคือเก่งคักแท้บ่แม่นนะครับบ่แม่นก็คือเรียนรู้คือกันเรียนรู้กับคนที่เก่งกว่าคือกันก็เอามาบอกกับคนที่เพิ่นยังบ่ทันได้เก่งปานใดส่วนอาจารย์คนใดที่เก่งแล้วก็พยายามแนะนำเทคนิคให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อลางเทื่อผมก็เข้าหมายก็บ่ฮู้คือกันนะผมก็ต้องถามเรียนรู้ไปเรื่อยๆตลอดนะครับบ่มีสิ้นสุดมื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ